ทำไมหุ้นที่กำลังเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการถึงเพิ่มขึ้น 10 เด้งครับ สวัสดีครับผมอิกบรรพตธนาเพิ่มสุขครับจากเพจถามอีกกับอิกวันนี้ก็เจอข้อสังเกตที่น่าสนใจก็เลยอยากจะเอามาแชร์เอามาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับมีหุ้นอยู่2ตัวในประเทศสหรัฐอเมริกาแรกเริ่มทันทีจริงๆแล้วทั้ง2ตัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นเจ้าตลาดในสิ่งที่เขาทำนั่นแหละครับแต่เจอวิกฤตมากมายไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งเข้ามาตีตลาดเองก็ดีเจอกระแสเรื่องของ disruption แล้วก็เจอโควิด -19 เข้าไปนะครับก็เลยทำให้กิจการนั้นไปต่อไม่ได้แล้วก็ทำให้ทั้ง2กิจการนั้นก็ประกาศล้มละลายไปนะฮะในระยะเวลาที่ไล่เลี่ยกันนะครับคือในช่วงประมาณปลายเดือนพฤษภาคม หลังจากนั้นครับราคาหุ้นก็ร่วงลงสารวันเตี้ยลงไปเรื่อยๆนะครับทำจุดต่ำสุดเนี่ยติดลบลงไปประมาณสัก 80-90% แต่ข้อสังเกตที่น่าสนใจคือในช่วง 2 สัปดาห์ล่าสุดครับ pattern เหมือนกันเลยนะครับมีการไล่ราคาหุ้นไล่ไปไล่มาโอ้โหจนน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ทำให้ตอนนี้ทั้ง2ตัวนั้นกลายเป็นหุ้นที่ร้อนแรงมากๆมาดูกราฟกันก่อนเลยนะครับ jc penny นั้นทำจุดต่ำสุดอยู่ที่วันที่ประมาณสัก19พฤษภาคมนะครับตอนนั้นก็อยู่ที่ประมาณสัก11เซนนะครับอันนี้คือต่อหุ้นนะแล้วก็ราคาหุ้นทำจุดสูงสุดของรอบเนี่ย2สัปดาห์ถัดมาก็คือ63เซนนี่เพิ่มขึ้น6เท่าตัวนะครับมาดูอีกตัวหนึ่งครับ Hertz Global Holdings นะฮะ หุ้นตัวนี้ครับทำจุดต่ำสุดอยู่ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนะครับตอนนั้นอยู่ที่ประมาณสัก50เซนแล้วก็อีก2สัปดาห์ให้หลังเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นไปรวดเดียวเลยนะฮะไปที่5เหรียญ53เซนหรือว่าเพิ่มขึ้นประมาณ 10-11 เท่าอะฮะโอ้โห นี่ไม่ธรรมดาทั้งคู่เลยนะครับเล่าอย่างนี้ก่อนครับ jc penny โอ้นี่เป็นบริษัทที่ไม่ธรรมดานะทำห้างสรรพสินค้าในประเทศสหรัฐอเมริกามีสาขาเยอะแยะมากมายปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณสัก865 สาขาครับก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าเป็นห้างสรรพสินค้าระดับตำนานเลยแหละครับก่อตั้งตั้งแต่ปี 1902 อายุเนี่ยก็ประมาณสัก118 ปีไม่ธรรมดาเลยนะฮะยุคที่รุ่งเรืองมากๆสุดๆเลยก็คือช่วงปี 2007 ครับตอนนั้นโอ้โหยอดขายถล่มทลาย Market Cap ทำจุดสูงสุดใหม่เลยนะครับแล้วก็จำนวนสาขามีเยอะมากแต่ ก็เจอกระแส disruption นี่แหละที่ทางด้านของคู่แข่งคนสำคัญนะครับอย่างเช่นทางด้านของ Amazon ก็เป็นค้าปลีกทางออนไลน์ใช่ไหมครับเข้ามาเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคเป็นแรงกระแทกครั้งใหญ่เลยนะครับคนก็เริ่มที่จะไม่ไปเดินห้างแล้วนะครับก็หันไปซื้อสินค้าทางออนไลน์มากขึ้นนั่นคือดอกที่1แล้วนะเจ้าโควิด -19 นี่แหละครับเข้ามากระแทกไปเต็มๆเพราะว่าทางด้านของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาก็เหมือนกับหลายๆประเทศที่เขาใช้มาตรการในการล็อกดาวน์ทางด้านของประชาชนเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะไป ซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับที่ทำให้รายได้ของห้าง jc penny เองก็หายไปและประกอบกับการที่โอ้เขามีสาขาตั้ง 865 สาขา เพราะฉะนั้น fixed cost เยอะพอสมควรเลยทีเดียว ก็มีการทยอยปลดพนักงานออกไปแล้วบ้างบางส่วนนะแต่มันก็ไม่พออ่ะมันก็ยังมีค่าใช้จ่ายที่เขายังคงต้องจ่ายอยู่เช่นค่าเช่าเป็นต้นนะครับตรงนี้แหละครับที่ทำให้เขาก็ออกมาประกาศนะครับว่าไม่มีตังจ่ายแม้กระทั่งดอกเบี้ยก็ยังไม่มีตังจ่ายเลยนะครับมูลค่า 400 ล้านเหรียญสหรัฐก็เลยทำให้งานเข้าเลย ส่วนอีกเจ้าหนึ่งครับคือ Hertz อันนี้ก็เป็นบริษัทให้เช่ารถจริงๆในบ้านเราหรือว่าในต่างประเทศเนี่ยเราก็จะใช้บริการของเขาอยู่บ่อยๆใช่ไหมครับเวลาเราไปเที่ยวปั๊บเราก็เช่ารถนะฮะแล้วเราก็จ่ายตังอะไรเข้าไปนะครับจะเป็นรายวันเป็นรายสัปดาห์อะไรว่ากันไปนะบริษัทนี้ก็ถือว่าเป็นบริษัทระดับตำนานมากเลยนะครับก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1918 โอ้อายุอานามเนี่ยก็นานถึง 102 ปีเลยทีเดียวนะครับบริษัทนี้ทำธุรกิจอยู่ใน 150 ประเทศทั่วโลก แล้วเขามีสาขาเนี่ยมากถึง 12,400 เจอปัญหาในมุมของการทำธุรกิจ เพราะว่าโอ้โหคู่แข่งมาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Enterprise Holdings Avis Budget Group นะครับ แล้วก็ยังไม่นับกับเจ้าอื่นที่เป็นแพลตฟอร์มรูปแบบใหม่ๆ เช่น Uber แล้วก็ Lyft ที่ตอนนี้เขาก็ประกาศว่าอยากจะเข้ามาทำตลาดในการให้เช่ารถเป็นต้นถูกไหมฮะดังนั้นการแข่งขันมันดุเดือดมากๆ เจ้าโควิด -19 เข้ามาก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ ปัญหาที่ว่าคืออะไรก็มาตรการล็อกดาวน์นั่นแหละครับที่ทำให้คนนั้นไม่สามารถสัญจรไปมาได้ คนก็ไม่สามารถสัญจรไปมาได้ คนก็ไม่สามารถไปท่องเที่ยวได้ เพราะฉะนั้น ธุรกิจรถให้เช่ารายได้ก็หายไป แล้วรถในเครือของเขามันเยอะมาก มันก็เป็นต้นทุน fixed cost ถูกไหมฮะ ฉะนั้นนั่นแหละครับทำให้เขาเกิดปัญหาสภาพคล่อง ไม่ใช่แค่นี้นะครับหนี้สินครับหนี้สินของ Hertz มีสูงถึง 19,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือว่าคิดเป็นเงินไทยเกือบ6แสนล้านบาทนี่เยอะมากๆ คือดอกเบี้ยปีปีหนึ่งเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเขาจ่ายอยู่เท่าไหร่ ทีนี้เราจะเห็นปัญหาของทั้ง 2 บริษัทมันมีภาพที่คล้ายๆเหมือนกันนะครับคือ 1 ทั้ง 2 บริษัทเนี่ยกำลังเจอปัญหาคู่แข่งที่ตอนนี้โอ้โหเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดมากๆ แล้วก็อาจจะเจอกระแสเรื่องของ disruption ด้วยใช่ไหมครับที่มีแพลตฟอร์มอะไรใหม่ๆ เข้ามาทำให้พฤติกรรมของผู้บริโภคเริ่มเปลี่ยนแปลงไป การแข่งขันดุเดือดmargin อะไรก็เริ่มที่จะลดลงไปละ ไอ้ช่วงเวลาปกติมันก็คงจะไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับ รายได้มันก็ยังคงเข้ามา ก็ยังพอที่จะจ่ายไอ้ตัว fixed cost เข้าไปได้ แต่ปัญหามันก็อยู่ข้อที่ 2 นี่แหละ คือโควิด -19 ทำให้รายได้นั้นหยุดชะงักแบบฉับพลัน รายได้หาย แต่ว่ารายจ่ายยังคงมีอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้งานเข้าครับ ส่วนที่ 3 ตรงนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน pattern เหมือนกันเป๊ะเลย คือทั้ง 2 บริษัทมีภาระหนี้สินหนักหน่วงมากๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับทำให้เกิดปัญหาสภาพคล่องขึ้นได้ คำถามที่จั่วหัวไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าอ้าวก็ในเมื่อทุกอย่างมันดูไม่ดีนะครับแล้วก็เข้าสู่กระบวนการในการฟื้นฟูกิจการอะไรต่างๆเหตุไฉนทำไมคนมันถึงเข้าไปมาลุมมันตุ้มแล้วก็เข้าไปซื้อหุ้นกันแบบโอ้โหเป็นบ้าเป็นหลังขนาดนี้เพิ่มขึ้น 6-10 เท่าถ้าให้ผมวิเคราะห์นะครับมันก็จะมีอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะอย่างแรกนักลงทุนก็เข้าไปเก็งกำไรครับเพราะว่าหุ้นก่อนหน้านี้นะครับก็ร่วงลงไปพอสมควรแล้วนะครับก่อนที่จะเริ่มเด้งกลับขึ้นมาเป็นภาพคล้ายๆกันทั่วทั้งโลกขึ้นมาแรงด้วยพอนักลงทุนซื้อหุ้นที่มันดีๆไม่ได้นะครับก็เริ่มที่จะไปพลิกมองหาแล้วครับว่าเฮ้ยหุ้นตัวไหนที่มันพอจะเก็งกำไรได้บ้างอ้าวกลุ่มนี้เนี่ยก็พอจะมีความหวังอยู่บ้างนะครับก็เลยมาเก็งกำไรก็นำไปสู่ข้อที่2ถ้าไปดูตามสถิตินะตัวที่สามารถรอดจากในเรื่องของแผนฟื้นฟูกิจการต่างๆแล้วก็ทำให้กิจการนั้นกลับขึ้นมาได้ราคาหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นโอ้โหหนักมากนะ10 เท่าเราก็เห็นมาแล้วมันมีความหวังอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าหุ้นทั้ง2ตัวนี้เนี่ยมันผ่านพ้นช่วงวิกฤตแล้วมันสามารถฟื้นกลับขึ้นมาได้แล้วกลับมาเทรดกันอีกรอบนึงเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะได้คำโตๆคำใหญ่ๆอย่างที่3มันก็มาพร้อมกับความคาดหวังอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าอ้าวก็2บริษัทนี้มันเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของวงการนี่มันก็มีการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนจำนวนมากมันก็มีโอกาสเหมือนกันที่รัฐบาลอาจจะเข้าไปอุ้ม อาจจะใส่เม็ดเงินเข้าไปนะครับแล้วทำให้กิจการนั้นฟื้นกลับขึ้นมาได้เร็วกว่าที่คาดการเอาไว้นะครับก็เป็นความคาดหวังแหละครับในบ้านเราถามว่ามันคล้ายๆกันไหมจริงๆมันก็มีส่วนคล้ายเหมือนกันนะที่มันเก็งกำไรหุ้นสายการบินแห่งหนึ่งนะครับในบ้านเราใช่ไหมครับบางช่วงเนี่ยมันไม่ถึงขั้นนั้นหรอกมันไม่ถึงกับที่เราเห็นในต่างประเทศนะครับที่มันขึ้นไป 5-10 เท่าแต่มันเคยเด้งขึ้นไปถึงประมาณสัก1เท่าตัวในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์ใช่ไหมครับหลังจากนั้นก็สารวันเตี้ยลงอย่างที่เราเห็นอยู่ถามว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัวไหมแล้วก็ผมคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนเหมือนกันนะเพราะว่าตามสถิติที่ผ่านมาเลยนะครับตั้งแต่ปี 1997 ต้มยำกุ้งจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีบริษัทในบ้านเรานะครับที่เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการนะครับภายใต้ศาลล้มละลายเนี่ย52 บริษัทและตามสถิติที่โอ้โหก็น่าตกใจอยู่เหมือนกันคือ ไม่สำเร็จแล้วต้องปิดกิจการกันไปล้มหายตายจากกันไปเนี่ยคือ 38% เลยนะ เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะส่วนอีกประมาณสัก 20% หรือว่า 9 บริษัทก็ยังอยู่ในระหว่างการฟื้นฟูกิจการอยู่เลยนะครับแล้วตอนนี้ก็ยังไม่สามารถกลับมาเทรดได้หลายคนที่บอกว่ามีความหวังเนี่ยก็คือสัดส่วน 44% สามารถอยู่รอดครับแล้วก็กลับมาได้นะครับประมาณ 23 บริษัทนะฮะแล้วก็ราคาหุ้นก็พุ่งปรี๊ดเลยนะครับแต่ว่า อีกข้อเสียอย่างหนึ่งต่อให้อยู่รอดนะแต่ใช้ระยะเวลาในการฟื้นฟูเนี่ยโอ้โหประมาณ 7-8 ปีเลยทีเดียวโอเคนี่แหละครับคือสิ่งที่มาอธิบายได้นะครับว่าทำไมหุ้นเหล่านี้เนี่ยถึงมีการเก็งกำไรค่อนข้างจะเยอะก็อยากจะมาแชร์อยากจะมาเล่าให้ฟังแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการลงทุนด้วยนะครับเอาละครับครั้งหน้าจะเป็นเรื่องไหนเดี๋ยวรอติดตามชมกันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับว่าเริ่มต้นวันนี้ดีที่สุดขอให้ทุกท่านโชคดีและขอให้มีเสถียรภาพในการใช้ชีวิต นี่คือถามอีกกับอิกกับผมอิกบรรพตครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ